สวัสดียามเช้านะคะ ดูชุดสีแดงแรงฤทธิ์บรรยากาศยามเช้า ดูหัวเจดีหัว นะคะ เดี๋ยวจะไปทานอาหารเช้าโอ้ยยังไม่มีคนเนาะแถวสระว่ายน้ำเขายังนอนกันอยู่เลยเชื่อไหมไปห้องกันนอนอยู่ดูปิดม่านทึบๆอย่างนั้นนะนอนกันนั่นนะ <laughs> แกเห็นปาร์ตี้กันดึกดื่นตีหนึ่งตีสองตีสามนะพวกนี้นะรัสเซียนะค่ะอาหารเช้าเรียบง่ายบ้านๆไม่มีค่อยอะไรก็ มาตรฐานทั่วไปเนาะพามาดูบรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศตอนเช้า ดูก่อนว่าเขาลงเขาว่ายน้ำกันสระไหนจะได้ไม่ วันไหนสระเด็กสระผู้ใหญ่แต่สไลเดอร์นี่ต้องมาเล่นนะ เดี๋ยวเดินดูก่อน นี่สไลดิ้งสไลเดอร์ อ๋อเดี๋ยวต้องไปเล่นสไลเดอร์ นี่แอบถ่ายท่านเลยยืนอยู่นี่ อันนี้ก็สระเด็กนะคะชิงช้าสวรรค์เมื่อวาน คือผู้ชายสิโอ้ นี่นะคะ เดี๋ยวพาบริเวณไปหน้าชายหาดดีนะคะ บริเวณหน้าชายหาด หน้าชายหาดคนคลึกครื้น ผู้คนเต็มเลย เล่นน้ำ ดูน้ำสินี่แต่มันเป็นหินหินนะทรายมันจะไม่เลือดเหมือนบ้านเรานะ มันจะหินหินผสมทรายนี่นะคะประมาณพัทยาได้ไหมเนี่ย ดูน้ำสิอุ้ยน้ำก็ใสอยู่นะ ดู ไอ้ดอกนี้เปียก นี่นะคะ มันก็เป็นหินกรวดๆนะคะ แต่น้ำอุ่นอยู่นะ น้ำอุ่นอยู่ อันนี้ก็อีกบริเวณหนึ่งสระหนึ่ง แล้วหน้าสระนี้น่าจะลึกหน่อยนะเดี๋ยวมาเล่นสระนี้นะคะ มีสะพงสะพามีต้นกล้วย นะคะ สระนี้ดีกว่าเงียบๆไม่เอาน้ำทะเลไม่ค่อยชอบลงเท่าไหร่ ชอบลงสระอย่างนี้ไม่ค่อยชอบสระธรรมชาติชอบสระคลอรีน ค่ะ หน้าโรงแรมลายลวดลายไทย ทางเข้าโรงแรมนะคะ ร้านอาหารแบบเยอะแยะอยู่นะ ก็ไม่ได้เยอะแบบว่าพอสมควรแต่บรรยากาศเงียบเหงา นักท่องเที่ยวที่ไหนก็จะมา โรงแรมแถวนี้ส่วนมากก็เป็นโรงแรมแบบว่า all inclusive อะนะ เขาก็จ่ายมาหมดเขาก็กินอยู่ในโรงแรม ถ้าออกมาเขาก็จะมา มาเนี่ยไปซุปเปอร์มาร์เก็ตไปซุปเปอร์มาร์เก็ตก็จะไปเหมือนเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยล่ะเขาก็ไม่ซื้อพวกตามร้านทั่วไปเขาจะไปซื้ออย่างนั้นนะเมื่อกี้เข้าไปพวกรัสเซียก็ไปซื้ออย่างนั้นเยอะแยะ แล้วจะขายได้เหรอ ก็เขาขายกันได้เหรองงกันไม่เข้าใจมีมัสยิดด้วยนะ มีมัสยิดตรงนู้น ร้านกงร้านค้า เยอะแยะไปหมดเลยร้านแบบว่าขายของชำแต่ก็เงียบร้านอาหาร ตอนเย็นอาจจะมีคนมาไหมเราก็ไม่รู้นะตอนนี้มันก็มีโรงแรมติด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 กันนะก็เยอะอยู่ แต่ก็ไม่รู้สิเขาก็แบบว่ากินอยู่ในโรงแรมเขาขายได้หรอ มันดูเงียบเหงานะกลางวันมันร้อนมั้งตอนเย็น นักท่องเที่ยวเขาออกเดินกันมั้งแบบคนที่ไม่อยากกินอาหารในโรงแรมเหรอ เขาคงออกมาหากินอย่างนี้กันละมั้งไม่รู้เหมือนกันนะ เดินไกลเหมือนกันนะเนี่ยไปซูเปอร์มาร์เก็ตจะไปหาซื้อแค่หวีผมนะลืมเอาหวีมา เห็นไหมร้านค้า เงียบเหงามากนี่บ้านคนนะนี่บ้านคน นะ เงียบเหงาไม่มีใครเลย เนี่ยเขาเช่ารถอย่างนี้กันขับนะไม่รู้แพงหรือเปล่าแต่ขับไม่เนี่ยไม่ต้องมีใบขับขี่ก็ขับได้นะ นี่นะอนุสาวรีย์ใครก็ไม่รู้ อันนี้ แดดแสบมากนะ น้ำพุน้ำเพอ โน่นนี่นั่น นี่โรงแรมนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปว่ายน้ำแล้วนะมาเจอต้นมะนาวด้วย ต้นมะนาว เลิศ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินเล่นริมหาดนะคะ ทั้งวันวันนี้ก็ไปว่ายน้ำมาแล้วก็มาลงทะเล ไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำเล่นสไลด์ลื่นสไลด์ลื่นเลิศสไลด์ลื่นเลิศมาก แล้วก็มาลงทะเลทะเลน้ำอุ่น ปกติไม่ชอบลงนะวันนี้มาลงแล้วรู้สึกสนุกนะโอ้โตขึ้นไปโตขึ้นมาโอ้โหเดี๋ยวไปเดินดูแบบรอบๆว่ามีอะไรบ้างนะคะเดินไปดูโรงแรมอื่น บรรยากาศรอบๆแต่เดินไม่ไกลหรอกเดินนิดๆนะคะไปค่ะพาทัวร์ริมหาด ดูเขามีอะไรอะไรยังไงน่าสนใจบ้างพระอาทิตย์จะตกแล้วนะคะดูสิ ตอนนี้อากาศกำลังดีไม่ร้อนนะตอนกลางวันร้อนมาก33องศาอะไรเนี่ยแหละร้อนเหมือนเมืองไทยเลยนะ ไปค่ะ โรงแรมอื่นนี่เขามีสะพานเข้าไปใน ทะเลด้วยนะโรงแรม เดียไม่มี เขาถ่ายรูปกัน ไม่มีใครถ่ายรูปให้ฉันกัน นี่นะคะพระอาทิตย์ตกดิน บรรยากาศเลิศมาก รอบๆนะคะ อีกด้านหนึ่งสะพานปลาสะพาน เข้าไปในทะเล เลิศดูเขาดีก็จะมาถ่ายรูปกันนะ เลิศ โรงแรมนี้เลิศ มีที่นุ่งที่นั่งบนสะพานเก๋ไก่นะมีเวทีตรงสะพานเลยนะเลิศ ผู้ชายแอบถ่ายรูป พระอาทิตย์กำลังตกแล้วนะคะบรรยากาศดีเวอร์เดี๋ยวจะเดินกลับแล้วนะ เพราะเดินมันไกลไปขี้เกียจเดินเยอะตรงนู้นไปอีกยาวปุ๊บไม่ไปละค่ะ พอแล้วแหละเดี๋ยวเดินกลับแล้วคนนี้เขามานั่งโต๊ะคนเดียวเหงาไหมน่ะ พ่อน่ะ นั่งคิดถึงแฟนหรือเปล่าเนาะ อาหารมื้อที่สองนะคะ เอ้ยอาหารเย็นมื้อสองมื้อกลางวันทานไปแล้วมื้อกลางวันเป็นสปาเกตตี้นู่นนี่นั่นปลาเหมือนเดิมเพราะปลาคนเลิศ ปลาเลิศจริง ข้าวผัดอะไรเนี่ยแหละ ชมกันวันนี้นะคะ ดูบัลลังก์ต่างทอง นะคะดูเขาไปเอามาจากเมืองไทยนะนี่ สั่งมา โอ้ตายแต่ละอย่าง แล้วไปค่ะ โอเคขึ้นลิฟต์กลับห้องแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันพรุ่งนี้จะไปทำทัวร์ไปชม สนามกีฬาโรมัน ของโบราณนะอันเก่าแก่อยู่ใกล้ๆเมืองนี้นะคะเจอกันนะฝันดีบ๊ายบาย